ต้นนี้เป็นกล้วยเขียวอินโดนะครับ เป็นลูกเขียวจากแม่แดง วันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อินโดเขียว จ่ายลูกแดงออกมาแล้วนะครับหนึ่งต้น เท่าที่ผมติดตามนะครับ จะมีของ หลายท่านเลยนะครับ ที่ว่า แม่เขียวเนี่ยเวลาจ่ายลูกแดงออกมาได้ ได้ แดงแบบลายสวยๆนะครับ แต่ต้นนี้ต้องรอดูไปก่อนนะครับว่า จะ ได้ลายจัดหรือไม่นะครับ เขียวนะครับ เขียวแน่นอนต้นนี้ ต้นแม่เขียว พอดีผมเลี้ยงติดกับกอไผ่ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ใบเนี่ยเสียหายไปพอสมควร โดน เจอหนอนนะครับ ก่อนหน้านี้พอดีผมไม่ค่อยได้ดู มันมีหนอนอยู่ตาม ตามก้านใบนะครับ ก็ เอาออกไปไปเรียบร้อยแล้ว ใบใหม่ก็เริ่มสวยขึ้นนะครับ ออกมาหลายหน่ออยู่นะครับ แต่ว่าได้แดง ได้แดงก็หน่อนี้นะครับ สำหรับ กล้วยเขียวอินโดนะครับ แม่ต้นนี้ก็จ่ายลูกออกมาดี ดีจริงๆนะครับเนี่ย ผมแยกไม่ทันเลย <laughs> นี่ก็เริ่มใหญ่อีกละ ก่อนหน้าที่แยกไปนะครับ ที่เพื่อนๆติดตามเนี่ย บางต้นที่ใหญ่มากๆเนี่ย คือผมเอาไปลง ลงสวนนะครับ ตั้งต้นแม่ปลูกเพิ่มหมดแล้ว ตั้งใจว่าจะปลูกให้ มันเป็นดง กล้วยแดงอินโดนะครับ คือเผื่อเพื่อนๆน้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเที่ยวที่สวนนะครับ จะได้ ถ่ายรูปกัน นี่ก็หน่ออีกหน่อหนึ่งนะครับ เริ่มมีหนอนนะครับ ก่อนหน้าทางสวนไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ก็เลยปล่อย พอเผลอปล่อยก็เริ่มมีหนอนมานะครับ